สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ Muse Podcast ใน Muse History พี่แนนขออาสามาพบกับน้องๆในหัวข้อ Muse Myth เป็นการเล่านิทานตำนานความเชื่อของคนในดินแดนสุวรรณภูมิ วันนี้พี่แนนจะมาเล่านิทานที่มีการเล่าถึงยักษ์สองตนที่มีชื่อว่ายักษ์วัดโพกับยักษ์วัดแจ้ง ยักษ์เป็นอมนุษย์ชนิดหนึ่งมีกล่าวถึงทั้งในศาสนาและวรรณคดี เป็นความเชื่อของไทยที่ได้รับอิทธิพลจากศาสนาพราหมณ์และศาสนาพุทธ และเรื่องยักษ์วัดโพกับยักษ์วัดแจ้งนี้ยังเป็นตำนานกำเนิดท่าเตียนอีกด้วยค่ะ ไปฟังกันเลย เรื่องมีอยู่ว่ามียักษ์สองตนคือยักษ์วัดโพซึ่งมีหน้าที่ดูแลวัดโพ และยักษ์วัดแจ้งมีหน้าที่ดูแลวัดแจ้งหรือวัดอรุณ ทั้งสองตนเป็นเพื่อนรักกันและอยู่ตรงกันข้ามกัน มีแม่น้ำเจ้าพระยาขั้นกลางทั้งสอง วันหนึ่ง ยักษ์วัดโพไม่มีเงินจึงได้ยืมเงินยักษ์วัดแจ้ง แต่เมื่อเวลาผ่านไปนาน ยักษ์วัดแจ้งรอแล้วรอเล่าจนทนไม่ไหว ยักษ์วัดโพก็ไม่ยอมคืนเงินยักษ์วัดแจ้งจึงเหาะข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาตามมาทวงเงินคืน เมื่อทั้งสองพูดคุยกันแต่ก็ไม่เป็นผล จึงเกิดการทะเลาะและต่อสู้ ไม่มีใครยอมใคร และด้วยรูปร่างที่ใหญ่โต ทำให้บริเวณที่มีการต่อสู้ ราบเรียบเป็นหน้ากลอง สถานที่ตรงนั้นโล่งเตียน ต้นไม้โดนยักษ์ทั้งสองเหยียบจนล้มตายเต็มไปหมด เมื่อพระอิศวรทรงทราบเรื่องจึงเสด็จลงมาจากสวรรค์ ลงโทษสาปทั้งสองเป็นรูปปั้นหิน ทำให้ยักษ์วัดโพยืนเฝ้าพระอุโบสถวัดโพ และยักษ์วัดแจ้งเฝ้าพระวิหารวัดแจ้ง ส่วนบริเวณที่ยักษ์ต่อสู้กันมีพื้นที่โล่งเตียน ชาวบ้านจึงเรียกว่าท่าเตียนมาจนทุกวันนี้ค่ะจากที่ฟังมาน้องๆอาจจะสงสัยว่าแล้วยักษ์ฝ่ายไหนชนะล่ะ บางก็ว่ายักษ์วัดแจ้งชนะ เพราะว่าเจอหลักฐานว่ายักษ์วัดแจ้งมีลูกสมุนทั้งลิงยักษ์และเทวดา ยักษ์วัดแจ้งจึงได้จับเชลยศึกของยักษ์วัดโพมาขังไว้ในวัด ตัวไหนมีอาวุธก็โดนเก็บอาวุธ ตัวไหนไม่ยอมก็โดนทุบ บางก็ว่าจริงๆแล้วยักษ์วัดโพมีสิทธิชนะ เพราะมีพระเจ้าตาฤาษีดัดตนแปดสิบตนแต่เนื่องด้วยพระเจ้าตาเป็นผู้ทรงศีลจึงไม่อยากยุ่งด้วยจึงแพ้ไป ตำนานยักษ์วัดโพกับยักษ์วัดแจ้ง เป็นเรื่องเล่าเพื่อเชื่อมโยงถึงสถานที่นั่นก็คือท่าเตียน ยักษ์มีความเชื่อมโยงกับความเชื่อของพุทธศาสนาที่อธิบายว่ายักษ์เป็นผู้ที่ปกป้องคุ้มครองอาคารศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูพุทธศาสนาให้มั่นคงและเจริญรุ่งเรือง สนุกไหมคะถ้ายังไงติดตามให้กำลังใจได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้ค่ะ ใน อี พี ถัดไปพี่แนนจะมีนิทานหรือตำนานสนุกๆที่ได้ความรู้มาเล่าให้น้องๆฟังอีกค่ะ ยังไงก็รอติดตามกันนะคะ สำหรับวันนี้พี่แนนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ